ห้า ทีเด็ดสุดว้าว Pajero Sport ว้าวแน่ gen ใหม่ ใหญ่กว้างหรูหรา แรงพร้อมกับระบบไฮบริดยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบบสุดล้ำกับ All New Pajero Sport ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับ All New Mitsubishi Pajero Sport นะ SUV หรือว่า พี พี วี รุ่นใหม่ที่สาวกมิตซูก็ต่างรอคอยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มีข่าวว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ หลังจากที่เขาแถลงปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ได้มีการพูดถึงรถที่จะเปิดตัวรวมไปถึง SUV รุ่นใหม่นั่นก็หมายความว่ารุ่นเดียวที่ยังไม่เปิดตัวก็คือ Pajero Sport นั่นเอง วันนี้จะพาเพื่อนนำมาดูว่า ห้า ทีเด็ดสุดว้าวของ Pajero Sport รุ่นใหม่นะที่หลายคนรอคอยจะโดนใจแฟนๆหรือไม่ ในข้อที่หนึ่งนะครับ แน่นอนว่าเตรียมพบกับการปรับโฉมในส่วนของช่วงล่างใหม่มาพร้อมกับเชสซีที่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้น และหนาขึ้นมั่นใจ พร้อมกับลุยงานหรือว่าใช้งานแบบทุกรูปแบบทั้งถนนออนโรดแล้วก็บนถนนออฟโรดแชสซีแมกกาเฟรมขนาดใหญ่ที่ประจำการอยู่ใน Mitsubishi Triton โฉมปัจจุบันแน่นอนว่าการปรับเปลี่ยน Pajero Sport ครั้งนี้ก็จะเหมือนกับ Mitsubishi Triton ที่มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแชสซีหรือว่าส่วนอื่นๆ นั่นก็หมายความว่า All New Mitsubishi Pajero Sport ก็จะเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดช่วงล่างใหม่แชสซีใหม่เหมือนกับ Mitsubishi Triton ในส่วนข้อที่สองก็จะมาพร้อมกับการออกแบบปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่สุดล้ำและทันสมัยด้วยระบบ ดี เอส ที ที่ใช้ร่วมกับ SUV Compact อย่าง X-Force Xpander ทำให้มีความหรูหราแตกต่างจากกระบะไททันยกระดับเป็น พี พี วี SUV แห่งอนาคตที่สุดล้ำทันสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเลิศที่สุดของ All New Pajero Sport รุ่นใหม่นี้ กับการออกแบบดีไซน์ที่สุดล้ำทันสมัย ในส่วนข้อที่สาม ภายในสุดล้ำอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลแผงแดชบอร์ดแบบใหม่พร้อมหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนรวมไปถึงพร้อมกับระบบปรับอากาศออโต้แยกซ้ายขวาอิสระ ยังมาพร้อมกับระบบบังคับเลี้ยวแบบไฟฟ้า auto brake hold multifunction ที่พวงมาลัยรวมไปถึง Paddle Shift รวมไปถึงปุ่มในส่วนการควบคุม Adaptive Cruise Control ตามรถคันข้างหน้าจนถึงจุดจุดนิ่ง กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะ รวมไปถึงหน้าจอตรงกลางของผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับข้อที่สี่ มีการปรับเปลี่ยนภายในห้องโดยสารให้มีความกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะเบาะนั่งแถวที่สาม ที่เป็นข้อด้อยของ Pajero Sport ในโฉมปัจจุบัน จะทำให้มีความใหญ่ขึ้นกว่าเดิมและสามารถใช้งานได้จริง ในส่วนของงานดีไซน์ภายนอกแน่นอนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบรวมไปถึงปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ รวมไปถึงไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายที่มีความคล้ายคลึงกับ X-Force และเป็นชุดไฟท้าย แอล อี ดี ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังทั้งด้านหน้าและด้านท้าย ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม และยังมีในส่วนของดีไซน์ที่ออกแบบให้มีความโดดเด่นด้วยเส้นสายของตัวรถ เมื่อวิ่งบนท้องถนนจะมีความสวยงาม กับดีไซน์ที่โดดเด่นการออกแบบให้ทันสมัยและลงตัวที่สุดสำหรับ All New Pajero Sport รุ่นใหม่นี้สำหรับเรื่องสุดว้าวข้อที่ ห้า ก็จะเป็นของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขุมพลังเดียวนะที่ Mitsubishi มีก็คือ สองจุดสี่ ลิตร แต่มีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ แต่ที่น่าสนใจและน่าจับตามองเป็นอย่างมากก็คือระบบส่งกำลัง Mitsubishi Pajero Sport จะได้เกียร์ลูกที่เคยยกเลิกไปหรือเปล่าสำหรับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ ที่เคยทำตลาดก่อนหน้านี้ก่อนที่จะกลับมาเปลี่ยนเป็นเกียร์ หก จังหวะในรุ่น Minor Change ในโฉมปัจจุบัน ในรุ่นใหม่หากมีการปรับเปลี่ยนใช้เกียร์ลูกที่เคยยกเลิกไปนั่นก็คือเกียร์ แปด จังหวะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Pajero Sport จะเหนือกว่าคู่แข่งแล้วก็ทำให้แตกต่างจาก Mitsubishi Triton อีกหนึ่งเรื่อง และที่สำคัญระบบไฮบริดรุ่นนี้หากทำมาก่อนเพื่อนก็ถือว่าเป็นผู้นำในตลาดสำหรับ พี พี วี เอส ยู วี ในบ้านเราเลยทีเดียวสำหรับ เอส ยู วี ที่มีระบบไฮบริดเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์และเครื่องยนต์ผ่านมาตรฐานทั้ง Euro ไฟว์ และจะก้าวเข้าสู่ Euro หก ในบ้านเรา ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ข้ามขั้นเลยหาก Mitsubishi เลือกใช้ขุมพลังไฮบริดเข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ตัวแรง สองร้อยสี่ แรงม้าในรุ่นท็อปสุดและเกียร์ แปด จังหวะเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ก็จะเป็น เอส ยู วี ที่มีทั้งความสวยงาม ความหรูหรา และการออกแบบตัวรถที่ล้ำสมัยพร้อมกับเครื่องยนต์ที่พร้อมที่จะก้าวไปสู่โลกแห่งอนาคต ในการเป็นผู้นำยานยนต์ในส่วนของตลาด พี พี วี เอส ยู วี ที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะดุเดือดณปัจจุบัน และแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับรถยนต์รุ่นนี้ All New Mitsubishi Pajero Sport หากมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดรวมไปถึงเปลี่ยนไปใช้เกียร์ แปด จังหวะ และยังมาพร้อมกับระบบไฮบริดที่เข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ การออกแบบดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม แฟนๆคิดว่าเจนใหม่นี้จะสามารถทำตลาดและทำยอดขายขึ้นมาติดท็อปหรือว่าติด หนึ่ง ใน สาม ในตลาด พี พี วี เอส ยู วี ได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ